โน่เร็ว เร็ว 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 ออกมาเร็ว มีมันถ่าอยู่ เหยียบเร็วไป ทางคือของหลายนะ เร็วๆ พี่โน่ เร็ว ลูกพ่อคักนะตัวนี้ เร็วพี่โน่ เร็ว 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 เร็ว
ไปเลยเนาะ
หาก็พ่อใหญ่อยู่ พ่อใหญ่บ่ได้เล่น โน่ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ เร็ว เร็ว โน่ ไปก่อนเด้อ มันขับออกมาแล้ว เออ มันจะเถียงเอาตุ๊กตามันน่ะ เร็วพี่โน่ เร็ว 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 เร็ว
เร็ว ไป ไปเร็ว
มันรู้เรื่อง มันรู้เรื่องนี่นะ โน่ เร็ว โน่ อ้วน เร็ว พี่โน่ เร็ว
เร็ว ไปแม่
เดี๋ยวพ่อใหญ่เก่าประกอบใส่หัวมึง หาเร็ว
เหยียบอยู่